พรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวว่าภายในสัปดาห์นี้นปช.จะมีความชัดเจนในเรื่องนัดวันชุมนุมในภูมิภาคต่างๆเพื่อเป็นการซักซ้อมก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มนปช.นอกจากนี้นายจตุพรยังระบุว่าการหารือระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กับพรรคการเมืองในวันนี้หากกกต.มีความพร้อมและความจริงใจก็สามารถจัดการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นได้เพราะเป็นหน้าที่ของกกต.อยู่แล้วแต่หากกกต.ยังกลัวกลุ่มกปปส.แล้วไม่ดำเนินการให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วก็ไม่จำเป็นจะต้องหารือกับพรรคการเมืองแต่อย่างใด ส่วนการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.แจ้งวัฒนะหลังพระพุทธอิสระอาพาธเนื่องจากมีไข้และอ่อนเพลียมากวันนี้พระพุทธอิสระมีกำหนดการนำขบวนมวลชนเคลื่อนขบวนด้วยรถบัส 20 คันออกจากพื้นที่ชุมนุมไปทำภารกิจนอกพื้นที่ ในชื่อภารกิจที่เรียกว่ากตัญญูแผ่นดินแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของพื้นที่เป้าหมายหรือกิจกรรมที่จะทำร่วมกับมวลชน พร้อมกันนี้พระพุทธอิสระได้มอบหมายให้ทีมงานเร่งรวบรวมหลักฐานการหมิ่นสถาบันผ่านเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียต่างๆเพื่อส่งเรื่องให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ดำเนินการตามกฎหมาย